ไปดูกันนะคะ ทางโน้นจะทำอะไรกันเนาะคุณอ๋อกับช่างพง ทำอะไรกันเนาะเอาของไปทำ ย้ายอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์เหรอคะ อยู่ตรงข้ามกับโดมแม่สโลพีนะคะ อ๋อ เป็นเสา
หาคือ สมบัติสามอย่างแล้วนะคะ
อ้าวสมบัติไม่ดาเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ของยายเจือ
สมบัติยายเจือ
ตอนนั้นก็ขายปลาเผา
อือหือ
เจอแล้วนะคะ สมบัตินะคะ ตอนนี้กำลังหาต่ออยู่นะคะ
บ้านใหญ่ๆอยู่ก็เลย
โอ้ยเจอเสา
โอ้ขนเสา เสาบ้าน
ถอดใจแล้วกลับบ้านไปแล้วกลับบ้านไปแล้ว
เสาบ้านนะคะ
นี่นะคะ ก็จะเอาขึ้นรถแล้วนะคะ
ถอดใจแล้วไม่มี
ขนขึ้นรถ
เอฟซีมาซื้อ
ของยายเจือเหรอ
ค่ะของยายเจือว่าจะตั้งบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
อยู่ที่นี่แหละตอนนั้นน่ะ
ว่าจะตั้งตรงนี้แล้วก็เลย
เอาแสดงว่าตัวนี้ก็วางเด้
ก็เลยจะเอากลับไปตั้งที่บ้านบอกทีนี้นะ
ว่าง
ตรงนี้ก็ว่าง
ตั้งที่บ้านแล้ว
คิดว่าจะเอาไปตั้งข้างในสวนยาง
หมอหนุ่มจอง หมอหนุ่มจองถ้า ถ้าตรงนั้นพัง
อ๋อ
หมอหนุ่มจะย้ายมานี่
เพราะว่ายายเจือนะ
อ๋อมันน่าจะจองตรงนี้บ่
บอกหมอหนุ่มบอกว่า
อ๋อมัน
ถ้า ถ้าตรงนั้นพัง
ไม่ได้ตรงนี้เลย
ถ้าตรงที่หมอหนุ่มนอนอยู่ปัจจุบันพัง
เบา
โอ้โหไม่เบานะคะเนี่ย
ไม่เบานะคะ นี่นะคะยกเสาขึ้นรถ
โอ้มันก็ไม่เบานะคะ เพราะว่ามันก็คงจะเป็นหน้าสิบสี่สิบห้านั่นแหละ
ตุ๊กๆแล้วนะคะนี่ มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะไปตั้งตรงไหนนะคะ
มายู่ไป
ระวังนะ เขาก็จะไปกลับบ้านแล้วล่ะ
แม่ถิ่นถามเลยบอก
เพราะว่าเขาบอกเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ไม่ไม่ ไม่ปลูกแล้วที่นี่
อ๋อ
เพราะเสามันใหญ่มากเลยนะ
เนาะเดินเดินลอดได้เนาะ
อ้าวก็แบบตั้งถาวรไง
เออถ้าปลูกก็เดินลอดได้นะ
อืมเขาก็ไม่อยากตั้งถาวรก็ไม่ใช่ดินเขาอยู่ที่นี่นะเป็นดิน
อืม
อ๋อ
เขาก็เลย
ไม่ตั้ง
ไม่ตั้งดีกว่า เพราะว่าค้าขายก็ไม่ดีแล้ว
อืม แต่ก่อนหน้า
แต่ก่อนคิดว่าจะ
มีแนวโน้มดีเนาะ
มีแนวโน้มดี คนนี้ไม่ได้ขาย
วันนี้ไม่ได้ขาย แล้วเราล่ะ จะอยู่หรือจะไป
เราก็อยู่เมาะแม่แม่
อยู่ได้อยู่
อยู่ไปเรื่อยๆก่อนบ่
อยู่เมาะแม่แม่ไป เราก็ไม่ได้ทิ้งไร่ทิ้งนา
อืม เนาะ
แล้วตรงนี้ก็ว่างนี่ไง
อ่า
เดี๋ยวหมอหนุ่มมาจับจองไว้หมอหนุ่มจับจองไง
อ๋อหมอหนุ่มจะจับจองเหรอคะ
อืม ได้ยินข่าวว่าหมอหนุ่มจะจองอยู่ จองกลางเต็นท์อยู่
แต่แต่ที่นี่เขาไม่ไม่แฟร์เหมือนที่อื่นเนาะ
อืม
เจ้าของที่เขาไม่อยากจะ
ให้อยู่
เออ เท่าไหร่เพราะว่า
เออเขาอยากอยู่สงบ
เออเขากลัวเป็นอะไรไปภายภาคหน้านะเขาไม่รู้
หกเสาเหรอทั้งหมด
หกเสา
โอ้โอ้หลังใหญ่นะถ้าเกิดตั้งหกเสานี่
ว่าจะตั้งแบบใหญ่นะตอนนั้น
จ้า
หกเสาก็สองห้องเลยเนาะ
นี่สิ
ยัง
อ่าไปหมดเลยเนาะ
ยังมีอีกสังกะสีอีกนะคะ
ปลาผงปลาเผาไปให้หมดเลย
อืมปลาผงปลาเผานั่นแหละกระบะกระเบิดปลาเผา
โอ้ โอ้โหมีกระบะปลาเผาด้วยนะคะ
อืม โอ้มีกระบะปลาเผาด้วย โอ้มีสังกะสีนำ
แล้วเราจะไปหาซื้อปลาเผาได้ที่ไหนล่ะตอนนี้
แต่ก่อนเพิ่นขายปลาเผาบ่
จ้า
ขายปลาเผา
อืม
ขายอาหาร
ดูค่ะถัง ถังย่างปลาเผา ลดไปแล้ว รถอีแตนนะคะรถอีแตนรถนางแตน
ยายเจือยายแป้มาต่อยก็มาเอาของกลับแล้วบ่มีสังกะสีมีเสา
อือฮึ
โอ้ ว่าสิตั้งอยู่นี่เอากลับแล้วเนาะบ้านนี้
ค่ะ
ค่ะ
มันสถานการณ์บ่ดีขายของบ่ได้
โอ้
ก็เลยเอาไป
คนยายกลับแล้วบ่
อะไรหายครับนาโอ้ไม้ขาขาตั้งกล้องหายนะคะ
ที่
<laughs> ไปหลงวางไว้ที่ไหนไม่รู้
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณสานาจันขอบคุณค่ะคุณสันติค่ะคุณแอดสวัสดีนะคะ
ยายมาต่อย
คุณพัชรพันธ์แย้มยิ้มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยังเหลืออยู่
ขอบคุณค่ะ มาชมรอบนี้เป็นรอบ ขนของนะคะ เป็นวัสดุสร้างบ้านนะคะ มีเสา
น้องก็ตรงนี้ว่าตลาด
ทั้งหมด หกเสานะคะ เป็นเสาปูนสูงเหมือนกันนะคะ
เชื่อเหมือนกัน
แล้วก็เป็นสังกะสียาวค่ะ เป็นของน้อง เป็นของยายน้อง
เจือนี่คนบ้านไหน คนบ้านกกตูม
ยาย
ก็แม่ของแม่มาต่อย
ยายเป็นแฟน แม่ของแม่มาต่อยเป็นยายของน้องมาต่อยเป็นเป็น
แม่ของ
จ้า
แฟนของคุณตาเหมือน <laughs> เป็น
เออ
ตะพงนี่น่ะ
แฟนตาเหมือน
แม่เฒ่าสั่งพงนี่แหละ
เป็นคนเก็บ เป็นคนเก็บเห็ดมาเยอะๆตอนนั้นน่ะ <laughs> ยาย
ตอนขายดอก
ยายก็เก็บ
เผาไม่เท่าตะพงก็ว่าแบบ
กระเจียวตอนนั้นขายดีก็เลย
อ่าจะได้
แม่เฒ่า
ฟังง่ายเนาะ
ว่าสิ
ฟังง่ายๆเลยแม่แม่เฒ่าช่างพง
พ่อตาแม่ยายเออพ่อตาแม่ยาย
พ่อ พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าบอก
อืม
ก็นั่นแหละพ่อตาแม่ยายนะไม่ใช่
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
บ้าน
พ่อปู่
แม่เฒ่า
เฮาเอิ้น
แม่ย่า
ช่างพงอืม
แม่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม
ตั้งถาวรก็เลยเอาเสามาย้ายใหญ่
ก็จะทยอยกลับไปกลับไปนะคะ
อืมอืม
ก็คงจะเหลืออยู่ไม่กี่เจ้านะคะ
ข้างบนมันนี่เนาะ
ตลาดน้อยบ้านลุงพลเนาะก็ยังเหลือแม่ดาแม่ถิน
อืม
โอ้มะละกอเราก็ต้นใหญ่แล้วเฮ้ย
อืม
แล้วก็
นี่นี่มะเขือให้เป็นลูกอะไร
เหลือน้อยแล้วค่ะ
อี
เพราะว่าเอาของมา
เอ้ามีหอดกี
มีหอดกีกีทั้งหมดว่าสิ
เอาของมาก็ไม่ค่อยได้
เอ้า
มาตำหูก
ขายนะคะ
แล้วสิมาตำหูกอยู่นี่บ่
ำว่าจังซั่นล่ะตอนนั้น
ปาดมีหอดกี
อันนี้กะ
เสาค่ะ
อันนี้เป็นของเก่าแก่
ฮะเสากี
อันนั้นกี่อันนี้กะ
นี่กี่
อันนั้นกู
โห
ว่าจะมาตำผ้า
อีกอันหนึ่งมึง
ว่าจะมาทอผ้าขาย
มีทุกอย่างเลยเหรอพี่อ๋อ โอ้พี่อ๋ออารมณ์ดีมีทุกอย่าง
ก็เลยเอากลับบ้านไปแล
ได้ได้กี่ได้กะได้กูละ
้ว
อันนั้นมึง
<laughs> เออมีหอดกีบัดนี้
นี่นะคะก็ยังคุยตลก
ตอนนั้นยังประกอบอยู่เลย
เออ แล้วสิมาอันตำหูกอยู่พี่บัดนี้
สิตำอยู่ผีละ
ก็ว่าจะมาทำธุรกิจอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ตำเฝ้าตลาดเรา
อ๋อ ตอนแรกมันจะเอากี่เอาอะไรมาตำไว้ตัวนี้ฮะ
เอามา เอา
ค่ะ
อืม
มาตำอยู่ที่เวลาว่าง
มา
มาทอ
ยามว่างมา
ว่างๆก็
ผ้า
ทอผ้ากี่ทอผ้า
ทอผ้าขาย
เอาไปเอามาไม่ได้ทอแล้ว
จะไปให้
ค่ะ
ท้อซะก่อน
แม่ แม่สิริหวัง
ท้อซะก่อนเพราะว่า
ตัด
อืม
ช่วงนี้โค
เสื้อ
อืม
วิดอยู่บ้านใครบ้านมันค่ะ
กัปตันดัมซิ่งนะครับฝากช่องด้วยนะครับกัปตันดัมซิ่งนะ
ต้อง
เอ้าผมนึกว่าปิดช่องไปแล้ว
โอ
ต้อ้งถอยไปก่อน
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ครับยังอยู่
โอ้นึกว่าปิดช่องแล้ว
แม่สิริหวังซื้อต่อติ
บอ ถ้าว่าสิมาตำให้แม่สิริหวังน่ะ
อ๋อเฮ็ด
เฮ็ด
ผ้าผ่าตัด
อันเย็บผ้าตัดผ้าเย็บผ้าเป็นตัวหั่นนะ
อืม โอ้ยเราก็ไปตั้งแต่อันนั้นเราบ่ได้ตำแล้วเราไปแต่อันโคกแม่เนาะ
อืม ไปแต่เก็บเห็ดบ่
เก็บแต่เห็ดอืม
อ่า กี่แกก็ขนกี่มาตามแล้ว
มันบ่ได้ขายดีคือเก่าเราก็เลย ไปแกะกระเทียมดีกว่า
อืม
จะไปทอผ้าขาย
เฮ็ดน้ำน้ำพริกไปติ
เฮ็ดน้ำพริกกับแม่มาต่อย
อืม
หมดเนาะ
กี่ทอผ้านะคะ เป็นกี่ไม้ไม้ดีๆไม้
ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเนื้อแน่น
ไม้ดีดีเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าเราประกอบ
ไม้ดีๆไม้แน่นๆนี่นะคะไม้ป่า
มามายังทันอยู่
ไม้บ้านไม้นาอืมปวก
ทันไปทางยาครับ
ไม่กล้ากินเลยนะคะปวกแค่มาดม
ทางยาครับ แสดงว่าเป็นไม้ที่ปลวกไม่ชอบกินนะเนี่ย
อืมไม้ดีมากเลย
ๆมันเป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ
ไม้เนื้อแข็งปลวกมันไม่กินบอก
มันมันฟันหักค่ะ
โอ้ปลวกญาติฟันหัก
ปวกฟันหักค่ะ
ค่ะถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนคงจะหมดไปเยอะแล้วนะคะ
เออ เนาะนานมากแล้วเนาะ
ค่ะค่ะนี่สต๊อป
นาน
ไปแล้ว
เลยครึ่งปีแล้วนะคะที่อยู่อย่างนี้
ครับ อันนี้อันนี้เป็นของใครเนี่ย
ของไม่เท่าไม่เท่า
อ๋อ
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วขนไปแล้วค่ะอ่าใส่รถอี
ขับไปแล้ว
นางแตนไปนะคะ
เป็น
มีเสาบ้านปูนสังกะสี เครื่องย่างปลาเผา
ของข่อยเด้อข่อยบ่ให้เด้อ
แล้วก็กี่ อันนั้นโต๊ะ เออจานชามน่ะแม่น
เอออันนั้นน่ะไปโลดอันนั้นน่ะ
เออเออสมบัติเราสมบัติปลาเผาเรา
เพราะว่าตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นร้านปลาเผาครับ
อืม อันนี้ของแม่ทินก็สิขอซื้อไปเฮ็ดแนว เอาไปเป็นตั้งหน้าเอาไปดูต่างหน้าเวลาเวลาเราคิดถึงกันเราจะได้มองของ สมมติวันหนึ่งที่ค่อยกลับบ้านเนาะ เออจะได้มองของโอ้ยของแม่ทิน <laughs> ของผู้นั้นของผู้นี้จังซี่แหม
มาตากแดดอยู่
ตอนนี้มันตากแดดอยู่บ่เอามันหลบแดดเนาะ
แล้วก่อน
อืม
ขนซ่าก่อน
ไม่หินนะคะ
อืม
ผู้ดู
ค่ะ
กลับไปแล้วกลับไปกกตูมแล้ว
ให้พวกแม่ทินเฮ็ดเอาไหม โอ้ไปบ้านกกตูมติ
จ้า ไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
เขามาขนอะไรครับป้าแดง
ไปแล้วค่ะ
เอามาขน
ไปขนบ้านขนกีนะคะ
อยู่ตรงนี้
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ Love love ค่ะ love love ขอบพระคุณนะคะเด้อเบิ่งโฆษณาให้นำได้จ้านะคะ ขอบพระคุณที่รับชมด้วยกันตลอดมาและรับชมจนจบคลิปนี้ค่ะ รอชม รอลุ้นคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นบ้างที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลและหน้าบ้านลุงพลจ้า